สายลับโซเวียตปลอมตัวเป็นทาสค้นพบป้อมปราการลับแห่งหนึ่งที่ชายแดนปากีสถาน กองทัพสหรัฐกำลังฝึกนักรบยิฮาดเพื่อใช้ก่อการร้ายต่อสหภาพโซเวียต เขาจึงรีบหยิบกล้องถ่ายรูปออกมา ถ่ายภาพอาชญากรรมของกองทัพสหรัฐเก็บไว้ แต่เพิ่งจะถ่ายไปได้แค่3รูป ก็ถูกกลุ่มติดอาวุธที่ลาดตระเวนอยู่พบเข้า เจ้าหน้าที่คนนั้นโดนทุบด้วยด้ามปืน เขาฉวยโอกาสซ่อนกล้องไว้ในถังบำบัดสิ่งปฏิกูล ในขณะที่กลุ่มติดอาวุธสงสัยว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ และเตรียมที่จะยิงเขา ชาวบ้านคนหนึ่งก็ออกมา เขาอธิบายกับทหารว่านี่คือทาสของเขา หลังจากที่กลุ่มติดอาวุธค้นอย่างละเอียด พวกเขาก็ไม่พบกล้อง ก็เลยต้องปล่อยตัวไป สายลับโซเวียตชื่อยูริ ในช่วงที่สหภาพโซเวียตทำสงครามในอัฟกานิสถาน โซเวียตสกัดกั้นข้อมูลข่าวกรองได้ฉบับหนึ่ง ว่ากองทัพสหรัฐที่ป้อมปราการเบิร์ดเอโบชายแดนปากีสถาน ฝึกนักรบยิฮาดกลุ่มหนึ่งเพื่อต่อต้านโซเวียต เพื่อยืนยันว่าเป็นหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ โซเวียตจึงส่งสายลับหน่วยรบพิเศษคนหนึ่งไปปลอมตัวเป็นทาสเดินทางไปยังชายแดนปากีสถาน เพื่อรวบรวมหลักฐาน ก่อนออกเดินทางสำนักข่าวกรองโซเวียตได้ทำการปรับเปลี่ยนยูริเพื่อให้เขาดูเหมือนทาสมากยิ่งขึ้น เขาต้องห้ามอาบน้ำเป็นเวลา1 เดือน และต้องถูกทำร้ายเพื่อให้ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล มือก็ต้องเต็มไปด้วยรอยด้าน หลังจากผ่านการฝึกฝนมา1 สัปดาห์ ยูริกับฮาฟิดคนท้องถิ่น เดินเท้าไปยังป้อมเบอร์เดเอชายแดนปากีสถาน ไม่นานทั้งสองก็มาถึงจุดหมาย พอมาถึงก็พบทหารอเมริกัน เขารีบหยิบกล้องออกมาเริ่มเก็บหลักฐาน ไม่นานเขาก็พบค่ายอีกแห่ง ข้างในมีกองกำลังติดอาวุธจำนวนมาก ยูริถือกล้องแอบตามไปเงียบๆ แต่ยังไม่ทันถึงประตู ก็ถูกทหารที่ถืออาวุธคนหนึ่งไล่ออกไปทันที ยูริไม่ยอมแพ้แกล้งทำเป็นเก็บฟืนแอบเข้าไปใกล้ฐานทัพแห่งนี้ หลังจากรีบถ่ายรูปไป2-3 ใบ ยูริก็ถูกกลุ่มติดอาวุธพบตัว ในจังหวะที่ถูกล้มลง เขาซ่อนกล้องไว้ในกองหญ้าที่บ่อเกรอะ เพื่อเอากล้องคืนมาทำภารกิจให้สำเร็จ ยูริจึงไปหาคนงานท้องถิ่นที่ตักอุจจาระให้ทหารอเมริกัน ขอให้เขาช่วยเอากล้องออกมาให้ แต่คนงานเรียกเงินถึง 5,000 ดอลลาร์ ยูริตกลงกับคนงาน แต่จะให้เงินได้ก็ต่อเมื่อทำสำเร็จแล้วเท่านั้น คนงานจึงพาตัวยูริไป มาถึงบ่อเกรอะที่ซ่อนกล้องไว้ แต่ภารโรงก็ไม่ได้โง่ ต้องได้เงินก่อนถึงจะให้กล้อง พอกลับไปก็ยังล่ามโซ่ยูริไว้อีก ตอนที่ภารโรงออกไปเข้าห้องน้ำ ยูริก็ดึงตะปูออกมาจากเสาต้นหนึ่ง แล้วไขแม่กุญแจเหล็กได้สำเร็จ จากนั้นก็กลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง เปิดตู้เซฟแล้วสลักกล้อง ทำทุกอย่างเสร็จสิ้นโดยไม่มีใครรู้ เดิมที่ภารกิจก็สำเร็จแล้ว แต่ภารโรงบอกยูริว่าในป้อมปราการยังขังเชลยโซเวียตไว้อีกมาก ยูริจึงตัดสินใจเสี่ยงเข้าไปในป้อมเพื่อสืบหาความจริง วันต่อมาเขาก็นำกล้องไปให้ฮาฟิดบอกให้เขาช่วยซื้อระเบิดมือให้ลูกหนึ่ง พอตกกลางคืนเขาก็ไขโซ่ออก แอบย่องเข้าไปในป้อมปราการในความมืด หลังจากดึงสลักระเบิดออก เขาก็ทำระเบิดหน่วงเวลาอย่างง่ายๆด้วยกระป๋อง และแอบใส่เข้าไปในถังบำบัดของห้องน้ำ นักรบติดอาวุธคนหนึ่งกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ข้างใน จู่ๆก็รู้สึกร้อนที่ก้น นักรบติดอาวุธรีบทำการค้นหาป้อมปราการอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่พบใครน่าสงสัยเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ยูริตามคนทำความสะอาดไปล้างส้วมหลุม เขาทำความสะอาดห้องน้ำไปพลาง สังเกตสถานการณ์ภายในป้อมไปด้วย ทันใดนั้นเพื่อนร่วมชาติชาวโซเวียตผอมแห้งคนหนึ่งก็ดึงดูดความสนใจของยูริ เขาจึงรีบตามไปดูสถานการณ์ทันที แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาแทบไม่เชื่อสายตา ทหารโซเวียตผอมโซกว่า10 คน ถูกบังคับให้ใช้แรงงาน ในนั้นมีนายทหารคนหนึ่งที่เป็นสหายร่วมรบเก่าของเขาด้วย โดยมีสหายร่วมรบคอยบังตาให้ ยูริรีบใช้กล้องถ่ายรูปเก็บหลักฐาน แต่ในจังหวะที่กำลังจะหนีออกมา ก็ถูกพวกกองกำลังติดอาวุธพบเข้าจนได้ โชคดีที่คนทำความสะอาดขึ้นมาขอร้อง และติดสินบนหัวหน้ากลุ่มติดอาวุธด้วยแหวนวงหนึ่ง พวกติดอาวุธถึงได้ไล่ทั้งสองคนออกไป อีกด้านหนึ่งฮาฟิตถูกสงสัย ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยวางระเบิดห้องน้ำเพราะซื้อระเบิดมือ ขณะที่พวกติดอาวุธกำลังจับกุมเขา ยูริก็มาถึงทันเวลา จัดการพวกติดอาวุธทั้งหมดอย่างรวดเร็ว เขาบอกให้ฮาฟิตออกเดินทางทันที มุ่งหน้าไปยังฐานทัพโซเวียตในอัฟกานิสถาน เพื่อนำฟิล์มไปมอบให้กับนายพลโคเลซอฟ ส่วนตัวเองจะอยู่ต่อเพื่อช่วยเชลยศึกโซเวียต แต่ฮาฟิตไปได้ไม่ไกลนัก ก็ถูกไล่ล่าโดยกลุ่มติดอาวุธ เขาถูกยิงหลายนัดที่ชายแดนปากีสถาน และก่อนตายเขาก็สามารถส่งมอบม้วนฟิล์มได้สำเร็จ ถูกส่งตัวให้กับหน่วยโซเวียตที่มารับ อีกด้านหนึ่งคนทำความสะอาดพบว่ายูริหายตัวไป และกล้องก็ถูกสับเปลี่ยน จึงรีบแจ้งเรื่องยูริให้กับกลุ่มติดอาวุธ ยูริเลยถูกจับเข้าไปในป้อมปราการ กลุ่มติดอาวุธใช้ไม้ค้ำปากสายลับไว้ แล้วยกไหเหล้าเอ้อกัวโถขึ้นมา กรอกใส่ปากสายลับอย่างต่อเนื่อง หลังจากสายลับดื่มเหล้าขาวไปหลายกิโลกรัม ก็ยังไม่ยอมปริปากบอกข้อมูล เมื่อเห็นว่าสายลับไม่ยอมดื่มบวย กลุ่มติดอาวุธจึงจับสายลับแขวนคอแล้วทุบตี สุดท้ายก็ถูกโยนเข้าไปในคุกใต้ดิน ที่นี่ยังมีเชลยศึกโซเวียตถูกคุมขังอยู่อีก 12 คน เช้าวันรุ่งขึ้น เชลยศึกโซเวียตภายใต้การนำของยูริ พวกเขากำลังปรึกษากันว่าจะหนีออกจากที่นี่ได้ยังไง พวกเขาวางแผนที่จะหาคลังกระสุนก่อน แล้วยึดคอนโซลควบคุมเพื่อทำลายปืนกล หลังจากวางแผนเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างที่ยูริทำงาน เขาสังเกตจุดยิงของกลุ่มติดอาวุธอย่างละเอียด และยังชักจูงให้ทหารโซเวียตแปรพักตร์ได้สำเร็จ ต่อมายูริก็ไปหาผู้บังคับบัญชากองทัพอเมริกัน ใช้ข้อมูลลับของโซเวียตเป็นข้อแลกเปลี่ยน เพื่อให้ได้คุยโทรศัพท์กับภรรยา 5 นาที เขาใช้รหัสลับคุยกับภรรยา บอกโซเวียตว่าเขาจะก่อจลาจลคืนนี้ตอน 5 ทุ่ม หวังให้ผู้บังคับบัญชาส่งหน่วยรบพิเศษจากอัฟกานิสถาน มาช่วยสนับสนุนตอน 5 ทุ่ม ไม่นานนายทหารอเมริกันก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงวางสายของยูริไป กองทัพโซเวียตถอดรหัสลับได้อย่างรวดเร็ว แต่เบื้องบนกลับไม่สั่งการให้สนับสนุนเสียที ขณะนั้นเป็นช่วงสงครามเย็นระหว่างอเมริกากับโซเวียต หากส่งหน่วยรบพิเศษไปเปิดฉากสู้รบกับทหารอเมริกันโดยไม่ยั้งคิด ก็อาจจะก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ ยูริทำลูกฟุตบอลจากกระสอบ เพื่อให้เชลยศึกคนอื่นๆ มีกำลังใจในการต่อต้าน แล้วก็มาเดาะบอลตรงกลางค่าย จงใจกระตุ้นความอยากรู้ของพวกติดอาวุธ แล้วฉวยโอกาสท้าทายพวกติดอาวุธ เขาต้องการใช้การเตะบอลเพื่อรวมเชลยศึกทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียว หลังจากจัดตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว การแข่งบอลระหว่างพวกติดอาวุธกับเชลยศึกก็เริ่มขึ้น ยูริเพื่อปลุกเลือดนักสู้ของเชลยโซเวียต การแข่งบอลครั้งนี้จึงไม่มีกฎกติกาใดๆ ทั้งสิ้น แค่เตะบอลเข้าฝั่งตรงข้ามได้ก็ถือว่าชนะแล้ว กลุ่มติดอาวุธทำประตูนำไปก่อน ต่างก็เริ่มโห่ร้องฉลองกัน สิ่งนี้ปลุกใจสู้ของพวกเชลยได้สำเร็จ เริ่มกล้าที่จะต่อกรกับกลุ่มติดอาวุธ พวกเชลยโซเวียตก็ไม่ยอมแพ้ ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันของพวกเชลย ในที่สุดก็เอาชนะการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ได้สำเร็จ ไม่นานก็ถึงเวลา 5 ทุ่มยูริแกล้งทำทีว่าจะให้ข้อมูลกับทหารอเมริกัน จนสามารถเข้าไปในคลังกระสุนของทหารอเมริกันได้สำเร็จ อีกด้านหนึ่งพวกเชลยก็เริ่มแหกคุก ในขณะที่กลุ่มติดอาวุธกำลังทำละหมาด พวกเขาใช้ใบมีดกรีดเปิดยางบนกรงขัง และถอดฝาของคุกใต้ดินออก ด้วยความช่วยเหลือของชายหนวดเคราพวกเขาก็สามารถคลานออกมาจากคุกใต้ดินได้สำเร็จ เห็นว่าโอกาสมาถึงแล้ว ไอ้เครางามฉวยจังหวะที่พวกติดอาวุธกำลังละหมาด คว้าปืนกลแล้วกราดยิง พวกเชลยก็เริ่มเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์ต่างๆในขณะเดียวกันยูริก็จัดการทุบหัวหน้าทหารอเมริกันจนสลบแล้วก็เอาตัวเองพันด้วยระเบิดขู่พวกทหารอเมริกันว่าถ้าไม่ถอยก็จะตายกันหมดเขาไม่อยากเปิดฉากสงครามโลกครั้งที่3เพราะเรื่องนี้ในที่สุดกองทัพสหรัฐก็เลือกที่จะประนีประนอมขับรถหนีไปอย่างรวดเร็วพวกติดอาวุธที่เหลือเห็นท่าไม่ดีก็พากันหนีออกไปไม่นานนักก็ไม่มีใครอยู่ในป้อมปราการเชลยศึกโซเวียตเริ่มโห่ร้องด้วยความยินดีแต่การสนับสนุนจากกองทัพโซเวียตก็ยังไม่มาถึงเสียทียูริรีบติดต่อไปยังกองบัญชาการทางวิทยุแต่ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆในขณะนั้นพวกเขายังไม่รู้ว่าสหภาพโซเวียตต้องการเพียงแค่ยืนยันว่ากองทัพสหรัฐกำลังฝึกนักรบยิฮาดและไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเหลือเชลยดังนั้นผู้บังคับบัญชาจึงยังไม่ได้สั่งการให้ช่วยเหลือก่อนที่กลุ่มติดอาวุธจะเริ่มโจมตีตอบโต้ยูริมาถึงคลังกระสุนเริ่มจัดวางจุดยิงเพื่อป้องกันไม่นานนักกลุ่มติดอาวุธก็เริ่มรวมตัวกันและเริ่มโจมตีพวกเขากลุ่มติดอาวุธมีกำลังพลมากกว่าเชลยศึกโซเวียตจึงต้านทานไม่ไหวและมีผู้บาดเจ็บล้มตายมากขึ้นเรื่อยๆยูริจึงโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากกองบัญชาการอีกครั้งหลังจากโทรศัพท์ติดต่อไปคำตอบที่ได้คือไม่มีการสนับสนุนมีเพียงนายพลท่านหนึ่งที่ฝ่าฝืนคำสั่งมารับพวกเขาที่ชายแดนปากีสถานถูกสหภาพโซเวียตทอดทิ้งแถมยังถูกกลุ่มติดอาวุธล้อมไว้ตอนนี้พวกเขาทำได้แค่ฝ่าล้อมไปที่ชายแดนด้วยตัวเองสงครามกำลังจะปะทุขึ้นทหารดึงสลักระเบิด แล้วซ่อนระเบิดไว้ในเสื้อผ้ารอจนพวกติดอาวุธเข้ามาใกล้เขาก็ดึงระเบิดออกมาจากอก แนวป้องกันของป้อมปราการถูกตีแตกแล้วแต่การสนับสนุนจากกองทัพโซเวียตก็ยังมาไม่ถึงในที่สุดยูริก็ตัดสินใจที่จะส่งหลักฐานสำคัญที่สุดเชลยชาวอเมริกันคนหนึ่งไปยังชายแดนแล้วเขาก็ให้เพื่อนร่วมทีมบางคนพาตัวเชลยทหารอเมริกันขับรถจี๊ปหนีออกจากป้อมปราการพวกเขาแกล้งทำเป็นโจมตีรถจี๊ปเพื่อหลอกล่อกลุ่มติดอาวุธนอกป้อมปราการ รีบยิงใส่ยูริและพวกแต่ผู้บังคับบัญชากองทัพศัตรูรู้ตัวอย่างรวดเร็วว่ามีบางอย่างผิดปกติสั่งให้ลูกน้องไล่ตามรถจี๊ปในขณะที่กำลังจะถึงชายแดนปากีสถานมีเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธตามมา ยิงใส่รถจี๊ปจนระเบิด ทหารในรถตายหรือไม่ก็บาดเจ็บกลุ่มติดอาวุธที่อยู่ข้างหลังก็ตามมาอย่างรวดเร็วทหารโซเวียต2นายอยู่คุ้มกันทหารนายหนึ่งพาเชลยชาวอเมริกันเดินเท้าไปยังชายแดนกระสุนของทหารที่คุ้มกันหมดอย่างรวดเร็วถูกพวกติดอาวุธที่ซ่อนตัวอยู่บนภูเขาใช้ระเบิดมือจนร่างแหลกเหลว อีกด้านหนึ่งทหารโซเวียตจับทหารอเมริกันได้สำเร็จและพาไปพบท่านนายพลที่ชายแดนเชลยชาวอเมริกันยอมรับว่าพวกเขากำลังฝึกนักรบยิฮาดที่ชายแดนปากีสถานคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเบื้องบนจะส่งหน่วยรบพิเศษมาสนับสนุนแต่เบื้องบนของโซเวียตไม่อยากจะส่งทหารไปช่วยเชลยเพียงไม่กี่คนทำสงครามกับอีกประเทศหรือไม่อยากออกคำสั่งสนับสนุนในเวลานี้แนวป้องกันป้อมปราการถูกตีแตกแล้วทหารโซเวียตกำลังต่อสู้กับศัตรูในสงครามหมู่แม้ว่ากองกำลังติดอาวุธจะมีจำนวนมากแต่ทหารโซเวียตก็ไม่หวาดหวั่นทหารนายหนึ่งใช้ปืนต่อสู้อากาศยานยิงใส่กองกำลังติดอาวุธอย่างต่อเนื่องแต่ตอนที่กำลังเปลี่ยนกระสุนก็ถูกสไนเปอร์ฝ่ายศัตรูยิงตายทหารคนหนึ่งที่ถูกตัดลิ้นอุ้มทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังโยนใส่รถหุ้มเกราะโดยตรงเพื่อพลีชีพทหารถูกพวกติดอาวุธกำจัดไปทีละคนสุดท้ายก็เหลือแค่ยูริคนเดียวเขาจึงรีบไปที่คลังกระสุนเตรียมพร้อมจะใช้เครื่องยิงจรวดต่อสู้กับศัตรูแต่ถูกนักรบติดอาวุธที่มาถึงยิงเข้าใส่ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเขากดไกจุดชนวนคลังกระสุน จนถึงตอนนี้ทหารทุกคนเสียชีวิตในป้อมปราการ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดัดแปลงจากเหตุการณ์จริง ในปี 1985 ที่ชายแดนปากีสถาน เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้โลกตกตะลึง เหตุการณ์จลาจลของเชลยศึกโซเวียต เนื่องจากขณะนั้นเป็นช่วงสงครามเย็นระหว่างสหรัฐและโซเวียต เพื่อไม่ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ทหารเหล่านั้นจึงถูกทางการโซเวียตทอดทิ้ง กองทัพสหรัฐก็อยากจะกำจัดพวกเขาให้สิ้นซาก ไม่มีใครอยากให้พวกเขามีชีวิตรอดออกไป ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความยาวถึง 4 ชั่วโมง เนื้อเรื่องกระชับมาก เป็นหนังรัสเซียชั้นเยี่ยมที่หาดูได้ยากในช่วงไม่กี่ปีมานี้ นอกจากจะยอดเยี่ยมแล้วยังทำให้เรารู้สึกได้ว่า มีบางสิ่งที่โหดร้ายยิ่งกว่าในสนามรบเสียอีก